สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถราคาเบาๆผ่อนสบายๆมาแนะนำให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เป็นรถคันนี้เลยนะ Toyota Yaris หนึ่งจุด ห้า เจ นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นตัว สอง ระบบนะคะ น้ำมันบวก แอล พี จี นะคะ ติดตั้งจากโรงงาน ราคานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาเบาๆผ่อนสบายๆและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าเนี้ยเป็นแบบรังผึ้งสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บวกกับกันชนด้านล่างก็เป็นรังผึ้งเช่นกันนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ ตาโตๆแบบนี้เลยนะ ได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตสี่รูนะ ยางนะคะ เดี๋ยวนัดดูให้ว่าเป็นยางปีอะไรนะ อ่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เดี๋ยวนัดเปิดแฟกให้นะ อ่า นี่เลย ช่วงล่างสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ คันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตกมาตรงกระจกมองข้างอีกที่หนึ่งนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดตั้งอยู่นะคะ คันนี้นะได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตอบโจทย์เลยนะ ทั้งราคาเบาๆ ทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะ เป็นรถปีเก่านะคะ รถสิบปีแต่ว่าคุณภาพนะคะ สภาพไม่ได้เก่าตามปีนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลย เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมแล้วนะคะ มาพร้อมกับยางใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟเบรกก็มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ รถราคาเบาๆประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆนะ ตกผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย เริ่มกันที่แผงประตูนะคะหรู สวยงามมากเลยนะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเทาออกขาวๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทานะคะ ตรงแผงประตูก็เป็นแบบผ้านะคะ ลายปักสวยงามเลยนะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับด้านในเนี่ยดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำช่องเล็กๆให้หนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแมนนวลพับมือนะคะ แต่ว่าองศาการปรับก็คือเป็นแบบ ไฟฟ้านะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มของการใช้แก๊สนะคะ เป็นแก๊สโดนัทติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็สภาพเดิมๆ ร่องรอยของการใช้งานถือว่าน้อยมากนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ นี่เลยเห็นไหมเอ่ยอ่ะ แสงแดดเข้านิดนึงนะคะนี่คือหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ อันนี้เขาไปติดตั้งในส่วนของหน้าจอมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ แอร์นะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย มีช่องเก็บของให้ด้านบนด้านล่างเลยนะคะด้านบนนะก็สามารถเปิดเก็บของได้เช่นกัน ด้านล่างก็เก็บในส่วนของคู่มือเอกสารไว้ให้ลูกค้านะคะ ครบๆเลยนะ คันนี้เป็นรถปีเก่าแต่สภาพไม่เก่าตามปีนะคะ รถสิบปีที่ถือว่ายังใหม่ยังคุ้มค่าใช้งานได้อยู่อีกยาวๆเลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ดีไซน์ตกแต่งสวยงาม เป็นลายปักสวยงามเอกลักษณ์ของเขาคันนี้เลยนะคะ สวยๆงามๆไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้านะคะได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ทั้งประหยัดน้ำมันทั้งผ่อนสบายด้วยนะคันนี้นะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะคะ นั่งสบายๆเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่แขวนถุงแขวนสัมภาระให้ด้วยนะคะหนึ่งที่นะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้เช่นกันนะคะ แล้วก็คันนี้เขาเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ สามารถพับเบาะตรงนี้ลงมาได้นะ เบาะแถวผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับพับนอนลงไปได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ ราคาเบาๆประหยัดน้ำมันคันนี้เลยนะ อ่าด้านหลังกว้างๆกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็มีถาดท้ายวางมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มีไฟตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้นี่เป็นแบบออโต้เลยนะคะ เบาะสามารถปรับพับลงไปได้เลยนะคะ อ่า นี่เลยเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระได้เลยนะคะคันนี้ แล้วก็อย่างที่บอกคันนี้เป็นตัวสองระบบนะคะ เป็นแก๊ส แอล พี จี นะคะ เป็นแก๊สโดนัทติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะ เพราะว่าตรงที่วางล้ออะไหล่เขาใส่ในส่วนของถังแก๊สมานะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆเลย รอยจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องระบบแก๊สนะคะ เพราะว่าติดตั้งมาจากโรงงานมีการตรวจสอบตรวจสภาพนะคะ เรียบร้อยแล้ว มีการลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตรอยตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ รับประกันได้เลย คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลยนะ Toyota Yaris หนึ่งจุด ห้า เจ นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินบวกแก๊ส แอล พี จี นะคะ เครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอน ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ คันนี้นะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ราคาประหยัดเบาๆ ประหยัดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุด ห้า เจ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ